เย้
อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะหวี
มี Roseray นะคะพิจิตรค่ะ
ใช่อันนี้เป็น
ครับของพี่โอเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นหวีขนหมูป่าค่ะ อันนี้ช่วยเรื่องของสำหรับใครที่มีผมที่แบบว่าผมยาวแล้วก็ผมเสียทำผมสีมาผมพันกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปกติเนี่ยหวีปกติถามว่าหวีได้ไหมหวีได้เหมือนกัน แต่ว่าหวีขนหมูป่าจะช่วยถนอมหนังศีรษะของเราได้มากกว่า แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยหวีออกมาแล้วมันนุ่มสลวยนะคะ แล้วก็ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ติดไม่ไม่เกาะตัวกันอะเออคือหวีแล้วก็ผมมันก็จะสลวยออกมาเป็นแบบผมดูมีดูมีน้ำหนัก
ดีแล้วจะสวยแบบนี้เลยค่ะ
นี
เอ้ยขอบคุณค่
่
ค่ะ แล้วส่วนของน้องเรา
ะ
เป็นหวีเย็นจังครับผมอันนี้แบบว่าทึ่งมากไม่เคยใช้เลยนะ
เรียนจางนี่น้องฟ้าค่ะ
เอาไปแตะตัวไม่เย็นนะครับผมเวลาแบบไปโดนหนังศีรษะหวีเย็นเฉยเลย
ใช่ อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่
นะเป็นนวัตกรรมใหม่ด้วยนะครับผมของจังหวัดพิจิตรด้วยนะครับผมอันนี้มันช่วยอะไรบ้างนะครับพี่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ช่วยให้ผ่อนคลายเย็นสบายแล้วเป็นไมเกรนแล้วปวดแล้วเครียดเราก็ช่วยให้มันรู้สึกฟินสบายโล่งสมองมากเลย
โอ้โฮ เหมาะมากเลยครับเพราะแบบชอบปวดหัวบ่อย
ใช่ ใช่ อ๋อโอเคค่ะหวีได้ทั้งผมเปียกผมแห้งเลยนะคะ อย่าลืมนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ถึงวันที่หกวันที่หกถึงสิบกุมภาพันธ์ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ
มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
ใช้ใช้แล้วจะหล่อสวยแบบนี้เลย
นี่
ขอบคุณมากค่ะ